อยากจะเรียนเชิญพี่เก่งทักซิโด้ครับเรียนเชิญครับ ขอเสียงตบมือให้พี่เก่งนะครับ
เรื่องมายากลที่ทำให้คนเนี่ยถูกลวงล่อนะฮะจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่เรียกว่า misdirection คือการเบี่ยงเบนความสนใจ move ใหญ่ๆเนี่ยมันจะบดบัง move เล็กๆคือการเคลื่อนไหวที่ใหญ่ๆเนี่ยมันจะบดบังการเคลื่อนไหวเล็กๆผมเนี่ยคว้าอะไรสักอย่างกลางอากาศปรากฏว่ามันมีลูกบอลเกิดขึ้นแล้วนะเขาจะสร้างภาพอะไรสักอย่างที่ใหญ่ๆที่ทำให้เราเนี่ยมองข้ามภาพเล็กๆนั้นไปเสริมอีกนิดนึงนะฮะ tension เนี่ย มันจะบดบัง relax ความตึงเครียด จะบดบังความผ่อนคลาย ฟุบอะไรฮะ I love you <laughs> ใช่ไหมฮะสิ่งที่ผมจะเสกมันคือตัวนี้มากกว่าฮะ ก็คือเสกแก้วไวน์ก็มาจากโต๊ะที่วางเมื่อสักครู่นี้แหละฮะคือการที่เราเกรงมือคนให้ความสนใจกับตรงนั้นแต่คนไม่รู้เลยว่าไอ้มือที่ผ่อนคลายนั้นเนี่ยกำลังทำงานอยู่ผนวกกับการที่ผมเล่นมุกคนก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเราอยากจะให้คนดูมองไปตรงไหนเนี่ย ให้เรามองไปตรงนั้น เห็นไหมทุกคนก็จะมองมาที่มือผมเลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้เขามองหน้าเราเนี่ยให้เรามองตาเขา เชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยสามารถเอาเหรียญเนี่ย เสียบเข้าไปที่ตาเลยนะแล้วทะลุไปที่ท้ายทอยเชื่อไหม ไม่เชื่อผมจะทำให้ดูช้าๆนะฮะถึงแล้วฮะปึ้งเห็นไหมฮะมาแล้วฮะโอ้โห ไม่ปรบมือกันเลย <laughs> โอเค ตอนนี้ผมกำลังบังคับสายตาคนอยู่เพราะว่าผมกำลังมองไปที่ทุกคนเพื่อให้ทุกคนมองมาที่ผมผมเลี่ยงการให้เขามองที่มือเพราะจริงๆแล้วมันไม่มีเหรียญละ การที่เราจะถูกลวงล่อได้เนี่ยเราต้องศรัทธาในระยะเวลาสั้นๆมันต้องอาศัยอภินิหารอภินิหารนี้เนี่ยนักมายากลสร้างได้เคยได้ยินเรื่องอับดุลไหมฮะวิชาชีพรูปแบบนึงก็คือแขกดูดวงรู้จักไหมผมเผชิญกับแขกดูดวง กันซึ่งหน้าเลยเขาเข้ามาทักผมในตอนที่ผมกำลังเปิดร้านอยู่ กำลังจะมีโชคก้อนใหญ่ คือเรากำลังตกแต่งร้านกำลังทำอะไรเรียกว่าลงทุนไปเยอะใช้เงินไปเยอะตอนนั้นใจเราเริ่มฝ่อเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เงินคืนมาเมื่อไหร่พอคนมีคนมาสะกิดใจแล้วทักเราแค่นี้ว่าเฮ้ยคุณกำลังจะมีโชคก้อนใหญ่ ใจมันฟูเข้าใจไหม เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถูกทางแล้วไหมแต่กำลังจะรวยไหมที่ไทโค EP ที่2ครับได้หนึ่งนะเขาพูดว่าสิ่งที่หลอกได้ดีที่สุดคือหลอกในสิ่งที่เขาอยากจะเชื่อ และการหลอกที่ง่ายที่สุดก็คือการทำให้เขาเชื่อว่าเขาจะรวยซึ่งมันตรงล็อกกับที่ผมกำลังเผชิญอยู่เนี่ยให้ผมนะเขียนตัวเลข6หลักลงไปในกระดาษแล้วก็พับแล้วก็วางไว้ เขาก็เปิดสมุดของเขาเนี่ยปรากฏว่าไอ้เลข6หลักนั้นน่ะ ตรงกับเลขที่เขาเขียนเลยผมไม่รู้เลยนะครับว่าเขาเล่นมายากลทั้งที่เป็นนักมายากลอยู่ตอนนั้นเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วคนในวงการมายากลเนี่ยรู้กันหมดว่ามีพวกนี้แต่ผมว่ากลับไม่รู้ ผมก็นึกว่าเขาแสดงอภินิหารจริงเอ๊ะเขารู้ได้ยังไงนะเลข6ตัว มันมาถึงบางอ้อตรงที่ว่าเขาให้ผมนับนิ้วขององคุลีมาลเขาบอกว่าถ้าตัวคุณเนี่ยถึงเนี่ย นิ้วที่คุณนับอาจจะถูกต้องผมก็นับอย่างแบบใจจดใจจ่อเลยเพราะกลัวจะไม่ให้พลาดไงฮะช่วงเวลานั้นนะฮะ ใช้เวลาร่วมประมาณ2 นาทีได้ ซึ่งมันมากพอที่จะทำให้เขาเนี่ยแอบดูกระดาษที่พับอยู่และเขียนเป็นช่วงเวลานั้นแหละที่ผมละสายตาจากเขาและใจจดใจจ่อกับสิ่งหนึ่งหรือถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปสู่อีกสิ่งหนึ่งมายุคสมัยนี้เทคโนโลยีมันล้ำแล้วทำให้เราเนี่ยถูกหลอกง่ายขึ้นสร้างภาพได้ง่ายแล้วก็โอนได้ไวรูปของคนประสบความสำเร็จรูปของเงินทองรูปของบ้านของรถรวมถึงโอนไวก็คือ ผ่านมือถือมันไม่เหมือนแต่ก่อนต้องใช้เงินสดผ่านมายุคนึงนี่อาจจะหลอกลวงให้เราไปที่ตู้ ATM แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องละเราอยู่กับหน้าจอปุ๊บเราสามารถเสียเงินได้ตลอดเวลาทำให้ผมนึกถึงหลักมายากลอีกข้อหนึ่งเลยนะการถูกบังคับหรือจำกัดมุมมองทุกคนในที่นี้เนี่ยน่าจะเคยไปพิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติเราตัวเล็กนิดเดียวเลยเพื่อเราตัวใหญ่มันถูกจำกัดมุมมองด้วยภาพถ่ายที่เรามองมิติเดียวในโลกของออนไลน์ก็คือสิ่งที่เขาโพสต์ ภาพที่เขาถ่ายมาเป็นตัวจำกัดมุมมองของเราชุดนี้เนี่ยจะมีวงแหวนสองวงเอามาครอบปรากฏว่า เหรียญหายไปเลยผมก็ให้คำถามเป็นแง่คิดไว้ว่าทำไมมันต้องมีวงแหวนถึงสองวงการมีสองวงเนี่ยมันทำให้เราถูกจำกัดมุมมองโดยที่เราไม่รู้ตัวทำให้เราเนี่ยแยกแยะอะไรบางอย่างได้ยากขึ้นโต๊ะตัวนี้ไม่ได้มีกลไกนะในการซ่อนเหรียญนะ แต่ผมบอกว่ามันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เหรียญนี้หาย องค์ประกอบบางอย่างเนี่ยดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องเลยของความเป็นจริงเนี่ยจะมีการจัดฉากแผ่นดูดวงเนี่ยเขาให้ผมนับองคุลีมานทำไมก็ไม่รู้เนี่ยไอ้คือการจัดฉากซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับการดูดวงเลยเมื่อสักครู่ใครสักคนนั้นลอย คนไหนลอยบนเก้าอี้เอาคนนี้ใช่ไหมเห็นไหมมีองค์ประกอบมากมายเลยมีเก้าอี้ มีเปล มีผ้าคลุมถ้าไม่มีตัวนี้ เขาคนนั้นก็จะลอยไม่ได้ ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณนะครับพี่เก่งทักซิโด